สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำท่านผู้ชมมาชมสรุปผลการแข่งขันแบดมินตันรายการไดฮัทสุ อินโดนีเซียมาสเตอร์ 2025 รายการ World Tour ระดับซูเปอร์ 500 ชิงเงินรางวัลรวม 420,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 14 ล้าน7แสนบาท วันที่ 24 มกราคม 2568 แข่งขันกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ เริ่มจากประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่กับเฟรม สุพิศรา เพรียวสามพราน คู่มืออันดับที่ 26 ของโลก และมือวางอันดับที่ 6 ของรายการ พบกับนักแบดมินตันจากมาเลเซีย เฉินตังเกีย คู่กับโตอีเหวย คู่มือวางอันดับที่ 3 ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ 1 ของรายการ ซึ่งทั้งคู่เจอกันมาแล้วในรายการที่ผ่านมา คือรายการอินเดียโอเพ่น เป็นคู่จากมาเลเซียเอาชนะได้ 2-1 เกม มารายการนี้บาสเฟรมแก้มือได้สำเร็จ สามารถเอาชนะไปได้ 2-1 เกม ชนิดที่ได้ลุ้นตลอดทั้ง 3 เกม ด้วยสกอร์ 18-21 22-20 และ 21-18 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับนักแบดมินตันจากประเทศจีน กัวซินหวาคู่กับเฉินฟางฮุย มือวางอันดับที่ 10 ของโลกและเป็นมือ 5 ของรายการ ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับที่ 13 ของโลก และเป็นมือ 6 ของรายการ พบกับนักแบดมินตันจากประเทศญี่ปุ่น โทโมกะ มิยาซากิ มือวางอันดับที่ 7 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการ ผลการแข่งขันต้องสู้กันถึง 3 เกม เป็นเมรัชนกอินทนนท์เอาชนะไปได้ 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 11-21 และ 21-15 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับนักแบดมินตันจากประเทศไต้หวัน ซุงซูยุน มือวางอันดับที่ 24 ของโลกต่อไป ประเภทชายคู่ บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่กับสกาย กิตินุพงษ์เกตเรน คู่มือวางอันดับที่ 75 ของโลก พบกับนักแบดมินตันจากประเทศญี่ปุ่น ฮิโรกิ มิโดริกาวะ คู่กับเคียวเฮ ยามาชิตะ คู่มือวางอันดับที่ 132 ของโลก ผลการแข่งขันคู่นี้เล่นกัน 2 เกม เป็นบาสกับสกาย เอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-12 21-19 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับนักแบดมินตันเจ้าภาพอินโดนีเซีย ฟาจา อัลเฟียน คู่กับมูฮัมหมัดไรอัน อาเดียนโต คู่มือวางอันดับที่ 4 ของโลกและเป็นมือหนึ่งของรายการ ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิตสาร มือวางอันดับที่ 5 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการ พบกับนักแบดมินตันจากประเทศสิงคโปร์ เจียเฮงเจสันเต มือวางอันดับที่ 33 ของโลก ผลการแข่งขัน วิวเอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-16 21-14 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับนักแบดมินตันจากประเทศจีน ชียูฉี มือวางอันดับหนึ่งของโลก และเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการในวันพรุ่งนี้ ติดตามเชียร์นักแบดมินตันไทยได้ในรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ซึ่งมี 4 รายการในรอบรองชนะเลิศ ทางช่องพริกไทยดำ Channel ก็จะมาสรุปผลการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ